ฉันพาแกมาดูหมู่บ้านฉัน หมู่บ้านฉันสวยไหม
สวย
ไปเถอะ
สวยงั้นเหรอ
แกได้ยินเสียงอะไรปะ
เสียงอะไรอะ
ก็เสียงที่มาจากทางนู้นไง
ไม่เห็นมีอะไรเลยนี่
อืมงั้นก็ฉันห้องหูฝาดอะ
ฉันเอาคนเสื้อแดง ฉันเอาคนเสื้อสีชมพู
เออแกเราว่ามันไม่ดีแล้วอ่ะงั้นเรากลับเข้าบ้านกันก่อนนะ
แกก็กลับบ้านไปคนเดียวเลย ฉันจะเดินเล่นต่อ
อะไรของเขาเนี่ย
ไม่เชื่อเหรอ ได้ พูดอะไรของเขาอ่ะเธอเรื่อง แม่สาวเสื้อชมพู แกต้องการอะไรกับฉัน แกจำความพูดของแม่สาวเสื้อแดงไม่ได้เหรอ
เออแกเราว่ามันไม่ดีแล้วอ่ะงั้นเรากลับเข้าบ้านกันก่อนนะ
แกก็กลับบ้านไปคนเดียวเลย ฉันจะเดินเล่นต่อ
อะไรของเขาเนี่ย
ก็ก็ก็ฉันไม่รู้นี่ ก็เพื่อนแกบอกไม่ใช่เหรอ หัดเชื่อบ้างดิ
แพรวาจะเป็นยังไงบ้างนะ ออกไปดูหน่อยดีกว่า นี่แหละ เราพูดอะไรไปก็ไม่เคยเชื่อฟังเลย เป็นไงล่ะ โดนแล้ว
รู้ไวดีนี่
B D B D dop dop yeah yeah C B D B D dop dop yeah C B D C B D C B D C B.
ชุบ